Let's get moving. Work that.
สวัสดีครับอู spin9 ครับ คลิปนี้เรามารีวิวเครื่องนี้กันครับ นี่คือ Mac Studio นะครับ Product ใหม่ครับที่ไม่เคยมีมาก่อนจาก Apple นะครับ ต้องเริ่มเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า Mac Studio คืออะไรแล้วก็มันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตาม Product Line Up ในกลุ่ม Mac ของทาง Apple มาเนี่ยก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับ กลุ่มแรกก็คือเครื่อง Mac สำหรับพกพาครับ ตัวนี้มาในชื่อ MacBook นะครับ เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละ MacBook Air MacBook Pro นะครับ เป็น Product กลุ่ม Mac ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดจากทาง Apple นั่นเองครับ แต่ว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กันครับ ก็คือเครื่อง Mac ที่เป็นแบบตั้งโต๊ะหรือว่าแบบ Desktop นะครับ ตรงนี้เนี่ย Apple แบ่งออกเป็น Product Line ย่อย 2 กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นแบบ all in one นะครับ มีเครื่อง Mac ติดกับหน้าจอมาให้เลยนะครับ จริงๆ กลุ่มนี้ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยในชื่อของ iMac นะครับ หลายคนชื่นชอบ iMac อย่างมาก เติบโตมาหลายเจเนอเรชันเลยนะครับ มีการปรับดีไซน์ที่สวยงาม แล้วเราก็เห็นว่า iMac เนี่ยไปเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไปเป็นแบบของตกแต่งห้องได้แบบยอดเยี่ยมมากที่สุดเครื่องหนึ่งนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ไม่ใช่เป็นแบบ all in one นะครับ แต่ว่าเขาขายเครื่อง Mac แบบ stand alone ครับ ซื้อมาเนี่ยไม่มีคีย์บอร์ด ไม่มีเมาส์ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าจอมาให้นะครับ เราต้องไปซื้อแยกทั้งหมดเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเพียงแค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นจะเรียกว่า Mac mini นะครับ จะเป็นเครื่อง Mac เครื่องเล็ก ๆ เท่านั้นเองนะครับ ซื้อมาแล้วเราก็ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดตัวเอง ใช้หน้าจอมอนิเตอร์ของตัวเองนะครับ ราคาย่อมเยามาก Mac mini เนี่ยเริ่มต้นประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ เราซื้อมาปุ๊บเนี่ยก็ได้ใช้ macOS ในราคาที่ย่อมเยาได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงแบบโอ้ iMac เริ่มต้นก็ 40,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วใช่ไหมครับกับอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นแบบ professional มาก ๆ เลยนะครับ มาในชื่อของ Mac Pro ครับ เครื่อง Mac Pro เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นตามบ้านตามสำนักงานทั่ว ๆ ไปหรอกครับ แต่ว่าเราจะไปเห็นอยู่ตามสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์ขนาดใหญ่นะครับที่ต้องใช้พลังการประมวลผลเครื่อง Mac เนี่ยแบบสูงมาก ๆ เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นของ Mac Pro เนี่ยอยู่ที่เกือบๆ 200,000 บาทละ และถ้าเกิดราคา config ที่แบบเขาเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยเครื่อง Mac Pro เครื่องหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นกลุ่มที่เฉพาะตัวมาก ๆ แหละ ต้องการพลังการประมวลผลตัดต่อ 3 มิติทำเพลงทำ Visual Effect ต่างๆนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่า 2 กลุ่มนี้มันต่างกันมาก ๆ นะครับ Mac Pro กับ Mac mini ครับ ไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางเลยครับ ก่อนที่จะมาดูว่าเจ้า Mac Studio เนี่ยมาเสียบกลางระหว่าง Mac mini กับ Mac Pro ได้ยังไงนะครับ ต้องเล่าให้ฟังถึงการเติบโตของตลาด Content Creator กันก่อนครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่รับชมอยู่เนี่ยก็เป็น Content Creator นะครับ เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ด้วยนะครับ รวมถึงหลาย ๆ คนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น consumer ปกติธรรมดาทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ pro ไปจนถึงขนาดที่ต้องใช้เครื่อง Mac แบบราคา 3-4 แสนนะครับ กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่ม Prosumer ครับ กลุ่มนี้แหละที่น่าสนใจมากนะครับ เราอาจจะแปลงมุมหนึ่งของบ้านเราหรือว่าออฟฟิศเรานะครับ แล้วก็เรียกพื้นที่นั้นว่าเป็นสตูดิโอเล็กๆของตัวเองนะครับ ใช้ในการถ่ายทำอะไรง่ายๆ ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ออกมานะครับ แน่นอนละครับว่ากลุ่มนี้ไม่มีทางเรียกตัวเองเป็น consumer ปกติทั่วๆไป แต่ก็ไม่ได้ pro ขนาดที่จะต้องใช้ Mac Pro ใช่ไหมครับ Apple ครับมองเห็นว่าตลาดนี้เติบโตขึ้นทั่วโลกนะครับ ก็เลยออกสิ่งนี้มาแหละครับในชื่อ Mac Studio นะครับ ตรงตามชื่อเลย Apple ต้องการที่จะยึดครองพื้นที่สตูดิโอเล็กๆของเราแต่ละคนนี่แหละครับ ขอให้เครื่องนี้ได้ไปวางอยู่ตรงนั้นนะครับ และเขาก็ทำออกมาได้น่าสนใจด้วยนะครับ ในคลิปนี้เรามารีวิวเจ้า Mac Studio เครื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดแย้งในใจนะครับว่าเฮ้ยมันจะใช่เหรอคุณอู๋ตอนที่ Apple ออก Mac Studio มาเนี่ยเขาใช้ชิปโคตรแรงเลยไม่ใช่เหรอมันมี M1 Ultra เลยนะคือเรารู้จัก M1 ที่จริงๆมันก็แรงมากอยู่แล้วเนาะแล้วก็ M1 Pro M1 Max ตอนที่ MacBook Pro 14 นิ้วกับ 16 นิ้วออกมานะครับแล้วก็รอบที่เขาเปิดตัว Mac Studio เนี่ยเราได้ยินชื่อของ M1 Ultra เป็นครั้งแรกก็คือการเอาชิป M1 Max 2 ตัวเนี่ยมาเชื่อมติดกันนะครับด้วยเทคนิคของเขานะครับทำให้พลังการประมวลผลมันสูงมากโอ้ CPU 20 core GPU 64 core นะครับมันไม่น่าจะใช่งาน Prosumer แล้วมั้งถ้าเกิดจะใช้ M1 Ultra ถูกต้องครับผมไม่ได้เถียงนะครับแต่ว่าต้องเล่าอย่างนี้ครับว่า Mac Studio ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ 69,900 บาทครับโดยที่ชิปที่เราจะได้ในรุ่นเริ่มต้นในรุ่น 70,000 บาทเนี่ยก็คือจะเป็นชิป M1 Max นะครับซึ่ง M1 Max เนี่ยเป็น CPU ที่แรงที่สุดที่อยู่กับ MacBook Pro 14 นิ้วกับ 16 นิ้วมาก่อนนั่นเองนะครับดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานในระดับ Super Professional แบบนั้นนะครับอันนี้เราพูดถึง Mac Studio ในราคา 70,000 ก่อนนะในราคาเริ่มต้นก่อนนะถ้าเกิดใครอยากได้ storage เยอะขึ้นก็อาจจะเพิ่มเงินอีกหลักประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับเพื่อที่จะได้แรมเยอะขึ้นหรือว่า storage เยอะขึ้นมากพอที่จะใช้งานชีวิตประจำวันนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่อง Mac Desktop ที่ราคายังไม่พ้น 100,000 ยังไม่พ้น 100,000 ก็แน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงแล้วครับแต่ถามว่าสูงบ้าบอไหมผมคิดว่าอาจจะยังถูกกว่า MacBook Pro ที่หลายๆคนถืออยู่ตอนนี้ก็เป็นได้นะครับดังนั้นผมเลยอยากจะบอกว่า Mac Studio เครื่องนี้แหละเขาตั้งใจมาให้ Prosumer เนี่ยเป็นคนใช้งานนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าในออกแบบเครื่องมาใน Form Factor นี้แล้วเขาก็อยากจะตอบโจทย์กลุ่มที่ Professional มากกว่านั้นด้วยนะครับด้วยการออกชิป M1 Ultra มาซึ่งถ้าเกิดเรา config กันอย่างเต็มที่เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะครับถามว่า 200,000 บาทเนี่ยเป็นเครื่อง Mac ที่แพงไหมอาจจะไม่ได้เป็นเครื่อง Mac ที่แพงขนาดนั้นถ้าเกิดใครรู้จักเครื่องของ Mac Pro มาก่อนที่ config และทะลุไปได้ถึง 4-5 แสนหรืออาจจะถึง 1 ล้านบาทนะครับใน generation ก่อนหน้าที่ออกมานะครับดังนั้นเรามาอยู่กับโจทย์ที่ว่า Mac Studio ตั้งใจให้อยู่ในสตูดิโอในระดับ Prosumer กันก่อนทำความเข้าใจกันตามนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบไหนบ้างครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเรามาดูหน้าตาของเขากันนะครับ จริงๆแล้วหน้าตาขนาดกว้างคูณยาวเนี่ยมันเท่ากับ Mac mini เดิมเลยแหละ แค่มันหนากว่า Mac mini ประมาณ 2 เท่าครึ่งนะครับถ้าเกิดเอา Mac mini มาวางข้างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะหนากว่ากันประมาณ 2 เครื่องครึ่งนั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับมีการเพิ่มพอร์ตThunderbolt 4 ขึ้นมา 2 ช่องตรงนี้ในกรณีที่เราเลือกชิปเป็น M1 Ultra แต่ถ้าเกิดเราเลือกชิปเป็น M1 Max เนี่ยตรงนี้ก็จะได้เป็น USB Type C มา 2 ช่องนะครับ มีช่องอ่าน SD card อยู่ด้านหน้าให้อำนวยความสะดวกสำหรับกลุ่ม Prosumer ที่เราอาจจะใช้กล้องวิดีโอในการถ่ายกล้องถ่ายรูปต่างๆนะครับที่ใช้ SD card สามารถมาเสียบเข้าได้เลยแบบง่ายๆ ไม่ต้องต่อ card reader ไม่ต้องอ้อมไปเสียบด้านหลังนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะให้เท่านั้นเองด้านหน้านะครับด้านหลังของตัวเครื่องบ้างนะครับเราจะเห็นว่าครึ่งด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นรูระบายความร้อนทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นรูที่อากาศร้อนเนี่ยเป่าออกมานะครับอากาศเย็นเนี่ยจะเข้าบริเวณด้านใต้เครื่องครับมีพอร์ตให้ครบถ้วนมากๆนะครับ Thunderbolt 4 จำนวน 4 พอร์ตด้วยกันแบบไม่แชร์ bandwidth นะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะเสียบแยกอุปกรณ์ระดับโปรเนี่ยได้เลยโดยที่ไม่ดึง bandwidth กันนะครับมีพอร์ตแลนที่เป็น 10 กิกะบิตนี่ไม่ใช่แค่กิกะบิตแลนธรรมดานะครับแต่ว่าเป็น 10 กิกะบิตมาให้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องติ๊กเลือก option เพิ่มครับได้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับหัวเสียบ power นะครับตรงนี้ที่เป็นหัว Mickey Mouse เนี่ยเป็นหัวลักษณะเดียวกันกับที่อยู่ด้านหลังจอ Pro Display XDR มาก่อนนะครับมีแค่ 2 รุ่นแหละที่ใช้ก็คือมีแค่จอตัวนั้นกับเครื่องนี้นะครับที่ใช้หัวลักษณะนี้เป็นสาย power นะครับแล้วก็มี USB Type A มาให้ด้วยนะครับใจดีมากที่ยังคงให้มาอีก 2 ช่องนะครับแล้วก็มีพอร์ต HDMI 2.0 ที่ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ 2.1 มานะครับแล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลนะครับที่รองรับหูฟังคุณภาพสูงแบบ High Impedance มาให้ด้วยครับถือว่าครบถ้วนมากชนิดที่ผมคิดว่าการใช้งานโดยส่วนมากแทบจะไม่ต้องเสียบหัวแปลงอะแดปเตอร์อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับเพราะว่าพอร์ตให้มาครบถ้วนจริงๆเสียดายนิดนึงที่ช่องเสียบหูฟังมันอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องเนอะเพราะว่าถ้าเกิดเราวางอยู่กับเดสก์ท็อปของเราอะโอกาสที่เราจะได้เสียบหูฟังเข้าออกอะมันควรจะต้องอยู่ด้านหน้าอันนี้ก็จะท้วงติงเรื่องดีไซน์กันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่ม power ก็จะอยู่ที่บริเวณมุมเครื่องด้านนี้ครับด้านใต้เครื่องนะครับก็จะมีการปั๊มลงไปเป็นชื่อรุ่นเลยว่าเป็น Mac Studio นะครับสวยงามมากแต่ว่านี้จะเป็นส่วนที่เราไม่มีทางมองเห็นเลยนะครับเวลาที่วางเครื่องนี้ไว้กับโต๊ะนะครับแต่เขาก็ออกแบบมาทุกรายละเอียดแหละจริงๆเป็นสไตล์ของ Apple นะครับว่าจะต้องสวยงามแม้กระทั่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเองครับรูรอบๆตรงนี้นะครับจะเป็นรูที่ตัวพัดลมด้านในเนี่ยจะดูดอากาศเย็นเข้าบริเวณใต้เครื่องนะครับเพื่อที่จะมาระบายความร้อนออกด้านหลังตรงนี้นะครับน่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ตัวเครื่องนี้เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ user ทั่วๆไปเนี่ยทำการเปิดออกมาเพื่อที่จะอัปเกรดอะไรหรือว่าทำความสะอาดด้วยตัวเองได้นะครับซื้อมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็จะอยู่อย่างนี้ไปกับเรานะครับไม่ต้องเปิดนะครับก็คือแค่เสียบใช้งานไปเรื่อยๆจนหมดอายุขัยของมันครับนอกเหนือจากการออกแบบที่ผมถือว่าเป็นการออกแบบที่สุดยอดมากนะ form factor แบบนี้ไม่ได้ใหญ่โตอลังการอะไรเลยนะครับแต่ว่า ได้ชิปที่มีพลังการประมวลผลเยอะ แล้วก็มีพอร์ตอย่างครบถ้วนเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือ packaging ของเขาอะนะครับ นี่คือกล่องของ Mac Studio ครับที่ทำมาจากกระดาษทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นสายหิ้วด้านบนนะครับที่ทำมาจากผ้าตรงนี้นะครับทำไมถึงน่าชื่นชม ผมขอเปิดให้ดูแบบเร็วๆนะครับ จริงๆแล้วในกล่องนี้เนี่ยมีแค่ตัวเครื่องมีสาย power ให้ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานเล็กน้อยพร้อมกับสติ๊กเกอร์ Apple สีดำเท่านั้นเองนะครับแต่สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือในลักษณะของการออกแบบด้วยกระดาษทั้งหมดของเขาเนี่ยมันทำหน้าที่กันกระแทกได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะใส่เครื่อง Mac Studio เข้าไปในนี้ แล้วด้านบนตรงนี้เนี่ยที่ใส่เห็นไหมครับว่ามันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัว support แรงอะ่ะเหมือนเป็นโช้คอะ่ะ อยู่รอบตัวไปหมดเลย คือมีอะไรกระแทกเข้ามาแรงๆด้านไหนก็ตามเนี่ยตัวเครื่องไม่เสียหายอย่างแน่นอน แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยไม่มีโครงสร้างของพลาสติกเลยนะครับ เป็นการแบบชนกันของกระดาษล้วนๆ ผมคิดว่า Apple เนี่ยใช้พลังจากทีมดีไซน์ในการออกแบบกล่องตัวนี้ไปไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เรามาลองใช้งานจริงกันดูนะครับ เครื่อง Mac Studio เครื่องนี้นะครับได้ต่อเข้ากับหน้าจอ Studio Display นะครับที่เขาเปิดตัวมาพร้อมกัน แต่ว่าขายแยกกันนะ ผมจะขออนุญาตข้ามในส่วนของการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ การใช้งานเอกสาร ฟังเพลง ดูหนัง browse อินเทอร์เน็ตเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเครื่อง Mac Studio มาใช้งานแค่นั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกินความจำเป็นไปไกลมากนะครับ นี่เป็นเครื่องที่อยู่ในกลุ่ม Prosumer นะครับ แม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้กระโดดมาใช้เครื่องนี้แต่อย่างใดเลยนะครับ จริงๆแล้วมีตัวเลือกอื่นที่ย่อมเยากว่านี้เหมาะสมกับลักษณะงานมากกว่านี้เป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น iMac 24 นิ้วที่ออกมาก่อนหน้านี้ใช้ชิป M1 นะครับ ตัวนั้นจบที่ 40,000 กว่าบาท ครบถ้วนทั้งเซ็ตนะครับ ไม่ต้องซื้อจอแยก ไม่ต้องซื้อคีย์บอร์ด ไม่ต้องซื้อเมาส์แยกแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกว่ามาก หรือถ้าเกิดใครต้องการเครื่อง Mac แบบพกพา มีแค่เครื่องเดียวจะวางที่โต๊ะทำงานของเราก็ได้นะครับ แล้วก็พกไปใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วย ก็หา MacBook Air หรือว่า MacBook Pro สักเครื่องหนึ่งก็น่าจะจบแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาคุยกันเฉพาะลักษณะการใช้งานแบบ Prosumer กันนะครับ โดยที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเฉพาะบางแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นผล benchmark จากหลากหลายโปรแกรมเนี่ยมีให้ดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูในตอนท้ายนะครับว่าทั้ง M1 Ultra แล้วก็ M1 Max เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับชิป CPU อื่นๆ รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันแรงกว่ากันขนาดไหน หรือว่าการใช้งานแบบวิดีโอ การใช้งาน Export ภาพนิ่ง การใช้งาน Lightroom ต่างๆเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพอย่างที่หลายคนตั้งใจไว้ไหมนะครับ ตัวนั้นได้เห็นกันอย่างแน่นอนครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามาดูบางตัวอย่างกันก่อนนะครับ หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ Final Cut Pro นะครับ โดยที่ Footage ที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยเป็น Footage Demo นะครับที่เราดาวน์โหลดมาจากทาง Red นะครับหรือว่าผู้ผลิตกล้องชื่อดังนั่นเองครับ เป็นความละเอียด 8K ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเกินการใช้งานทั่ว ๆ ไปของหลาย ๆ คนที่เป็น Content Creator นะครับ ตอนนี้เราตัดต่อกันส่วนมากที่ 4K นะครับ แต่วันนี้เราจะ demo 8K ให้ดูนะครับ เพื่อให้สมศักดิ์ศรีของสเปคท็อปสุดของ Mac Studio กันสักหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่า Footage 8K เนี้ยมัน skim ได้แบบไหลลื่นราวกับมันเป็นแบบความละเอียด Full HD อ่ะ ดูดิ Playback Real Time นะครับ ไม่มีframe drop เลยนะครับ ลองแกล้งเขาเพิ่มเติมขึ้นไปอีกด้วยการเอา footage 8K 3 footage นะครับ มาตัด Windows เป็นแบบนี้ก็คือมันจะต้อง ทำการคำนวณทั้ง 3 ไฟล์ที่เป็น 8K พร้อมๆกันนะครับ แล้วลอง playback ดูครับ ถามว่ามี drop ไหมมี drop นะครับ มี drop เล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นตัวเลขเฟรมตรงนี้ ตัวเลขไทม์ไลน์นี้เนี่ยไม่ได้ไหลลื่นเหมือนกับตอนที่เราเล่นฟุตเดียวนะครับ นี่จะไหลลื่นเลยนะครับ พอเห็น3 footage เนี่ย เริ่มมีสัญญาณการกระตุกเกิดขึ้น แต่ว่าภาพที่ยังโชว์อยู่เนี่ยค่อนข้างไหลลื่นนะครับ ถือว่า drop ไปน้อยมาก แล้วเราลองเพิ่มเติมการ render text เข้าไปอีกนะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัวเลขไทม์ไลน์นี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ real time เท่ากับ footage เดียวนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งในผล benchmark ที่เราจะทำให้ดูคือเราจะ export โปรเจกต์นี้นะครับ แล้วมาดูเวลากันนะครับว่า M1 Ultra เนี่ยสามารถ export โปรเจกต์ 8K ความยาวของคลิปวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 นาที 53 วินาทีเนี่ยเทียบกับ processor อื่นๆนะครับจะให้ผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ผลการทดสอบ Export ไฟล์ 8K Rec 709 โปรเจกต์นี้ใน Final Cut Pro นะครับ พบว่าเครื่องที่แรงที่สุด Mac Studio M1 Ultra Spec Top เนี่ยจบงานได้ใน 2 นาที 37 วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งแรงกว่า iMac 27 นิ้ว Core i9 สเปคเทพที่สุดของปี 2019 ที่เราใช้ในสตูดิโอของเราเกือบ 1 เท่าตัวนะครับ และแรงกว่า M1 ปกติถึง 4 เท่าตัวครับ และถ้ายิ่งไปเทียบกับ Intel Core i9 ใน MacBook Pro 16 นิ้ว ต้องใช้เวลานานถึง 43 นาทีในการ Export โปรเจกต์นี้นะครับ ก็น่าจะพอทำให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าโลกของ Final Cut มันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อได้ชิปที่มี Media Engine ฝังมาในตัวแบบ Apple Silicon นี้ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้วิดีโอกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้คุ้นเคยกับการตัดต่อวิดีโอต้องบอกว่าโจทย์เมื่อกี้โหดมากเลยนะ แล้วตัวมันเองเนี่ยก็ทำโจทย์นี้ผ่านได้แบบหลายคนตกใจเหมือนกันนะครับ ว่าโหจริงๆแล้วถ้าเกิดเครื่องไม่ได้แรงจริงเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เรามาดูอีกโจทย์หนึ่งก็คือโจทย์ของภาพนิ่งกันบ้างนะครับสำหรับสายช่างภาพนะครับ ตอนนี้เราเปิด Adobe Lightroom Classic อยู่นะครับ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ช่างภาพของเราถ่ายนะครับจากงานต่างๆ ที่เราถ่ายกันมานะครับ เราเลือกไฟล์ RAW มาทั้งหมด 64 ไฟล์นะครับ เรามาดูตัวอย่างบางไฟล์กันนะครับ อย่างเช่นไฟล์นี้ โอ้ถ่ายมาย้อนแสงมากเลยนะครับ ลองมาดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าช่างภาพถ่ายมาอยากจะปรับแต่งเบื้องต้นก่อนให้มันแบบออกมาสวยงามเนี่ย มันก็มีทางลัดหลายทางเลยนะครับที่Lightroom เนี่ยทำได้ อย่างเช่นการ select sky หรือว่าการเลือกเฉพาะส่วนท้องฟ้า ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้พลังการประมวลผลเยอะมากเลย เพราะมันต้องแบบ analyze ทั้งรูปว่าท้องฟ้าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ลองกดดูนะครับ select sky ปุ๊บ มาเลยโหนี่ถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็มันจะเลือกส่วนท้องฟ้ามาให้เราปรับแต่งได้นะครับexposure น้อยลงหน่อยนะครับ ให้เห็นพระอาทิตย์ดีขึ้นนิดนึงนะครับ contrast ไฮไลท์นะครับ ลองปรับกันดู อยากได้ฟ้าสีสดขึ้นหน่อยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย ต่อมาโห ตรงส่วนที่แบบเป็นภาพคนเป็นภาพรถเนี่ยที่เป็น subject เนี่ยมันมืดเนอะมันย้อนแสงนะครับ เรามา select subject ดูครับ กดปุ๊บ โอ้แป๊บเดียวมาเลยนะครับ คำนวณให้เราเสร็จสรรพว่าเราจะปรับแต่งตรงนี้ แทบจะไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพิ่ม exposure หน่อยครับ ขอ clarity ให้ชัดเจนขึ้นนิดนึง saturation ดีขึ้นนิดนึงนะครับ ได้ภาพที่โอเคละ เริ่มเห็นรายละเอียดดีละ แต่ผมรู้สึกว่าท้องฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยวันนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย คือเมฆมันกระจัดกระจายไม่ค่อยสวยมากนะครับ เราไปเปลี่ยนท้องฟ้าใน Photoshop ดีกว่านะครับ คลิกขวาโยนไป Edit ใน Photoshop ดูครับ ดู speed ในการเปิดอีกหนึ่งแอปนะครับ พร้อมให้ทำงานบน Photoshop ต่อเลยนะครับ Edit Sky Replacement เลือกเลยครับ จะเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นแบบไหน แบบไหนดี แบบนี้ไหม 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 เร็วมากอ่ะ ใครเคยใช้ ฟีเจอร์พวกนี้จะรู้ว่า speed ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ speed ธรรมดานะครับสมมติว่าเอาแบบนี้ สมมติว่าชอบละ กดโอเค เรียบร้อย โอเค มันเป็นเครื่องมือแหละ มันคงไม่ได้ทำให้เราตัดต่ออะไรเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด speed ได้เท่านี้เนี่ย แล้วลองคิดดูว่าคนที่ทำงานกับภาพหรือว่าทำงานกับวิดีโอจำนวนมากๆต่อวันนะครับ วันหนึ่งจะต้องปรับแต่งพวกนี้เนี่ยเป็นพันภาพสมมตินะครับ แล้วมันแทบจะไม่มีช่วงเวลาที่เราจะต้องรอเลยอะผมคิดว่าคนที่เหนื่อยมันไม่ใช่เครื่องแล้วนะ ก่อนหน้านี้คนที่เหนื่อยจะเป็นเครื่องใช่ไหมกดทีเครื่องนี้แบบโอ้โห ทั้งเสียงพัดลมทั้งความร้อนทั้งอะไรทั้งตัวเราเองก็ต้องมานั่งรอใช่ไหมถ้าเกิดด้วย speed นี้นี่คือเงียบมากเลยอะไม่ได้ยินเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อุณหภูมิ CPU 40 องศา 38 องศาด้วยซ้ำนะครับ สูงกว่าอุณหภูมิห้องนิดเดียวเองนะครับ คนที่เหนื่อยจะเป็นคนทำแล้วนะ เพราะว่าเครื่องอ่ะไม่เหลือช่วงเวลาให้เราแบบรอพักไม่ต้องนั่งเฉยๆอะไรเลยนะครับ คือนั่งทำพันรูปเนี่ยเครื่องยังแบบนิ่งๆเย็นๆอย่างนี้อยู่นะครับ ในขณะที่คนเนี่ยน่าจะน็อกไปก่อน เพราะว่าแบบ <laughs> เราจะต้องคลิกแบบถี่มากๆนะครับ ไม่เหลือช่วงเวลาให้เราพักสักเท่าไหร่ ผลการทดสอบจากโปรแกรม Benchmark กันบ้างนะครับ Geekbench กันก่อนเลยครับ สีฟ้าก็คือใช้ CPU core เดียววัดกันตรงๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า M1 Ultra เนี่ยไม่ได้แรงกว่า M1 Max นะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าเอามาแค่ core เดียว มันก็คือชิปตัวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดทดสอบแบบ Multi CPU กราฟสีส้มเนี่ย ก็จะพบว่า M1 Ultra 20 core แสดงศักยภาพเหลือล้นมากนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้แรงกว่า M1 Max 2 เท่าตัวก็ตาม ทั้งการคำนวณ Metal ก็ไม่ได้ 2 เท่าตัวนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเทคนิค Ultra Fusion ที่เอาชิป M1 Max 2 ตัวมาติดกันเป็น M1 Ultra เนี่ยก็อาจจะยังช้าได้บ้าง ถ้า CPU ในชิปตัวแรก ต้องการข้อมูลในแรมที่อยู่ในชิปตัวที่ 2 bandwidth ก็ยังอั้นกันนิด ๆ อยู่ดีครับ การทดสอบ Cinebench ก็ออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับ โดย M1 Ultra เนี่ยกิน iMac 27 นิ้ว Core i9 สเปคที่แรงที่สุดก่อนที่จะเลิกขายไปแบบขาดลอยทุกการทดสอบครับ การทดสอบจาก Affinity Photo โปรแกรมแต่งภาพในส่วนของการดึงพลัง GPU มาใช้ประมวลผลภาพนี่ชัดเจนมาก ๆ นะครับ ว่า M1 Ultra แรงสุดขอบ ชนะ M1 ปกติไปถึง 4 เท่าตัว และแทบไม่ต้องย้อนกลับไปเทียบกับ Intel อีกเลย แต่ต้องสังเกตด้วยเช่นกันนะครับว่า M1 Max จัดว่าแรงมาก ๆ แล้วครับ แรงเกินพอสำหรับการใช้งานในระดับ Prosumer รวมถึงประสบการณ์ที่เราได้จากการใช้งานและทุกการทดสอบที่เราทำมาเนี่ยก็ไหลลื่นน่าประทับใจมาก ๆ ครับ จากผลการทดสอบหลากหลายแอปพลิเคชันเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าคนที่อยู่ในสายอาชีพนี้นะครับ Content Creator Prosumer รวมถึง Professional หลายคนนะครับน่าจะเห็นภาพเลยแหละว่า Mac Studio เนี่ยมันจะมาช่วยให้งานของเราเนี่ย flow ได้มากขึ้นยังไง ประหยัดเวลาต่อวันได้มากขึ้นยังไงบ้างนะครับหรือว่าเราไม่ต้องทนกับเสียงพัดลมดังๆ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราอาจจะใช้งานกันอยู่ในสตูดิโอเนี่ยมันไม่ต้องทนแล้วแหละ พอมันมาอยู่กับเครื่องเนี่ยมันแบบ happy มากได้เครื่องที่แรงมากใน form factor ที่เล็กมาก แล้วก็เงียบมากๆด้วยนะครับแต่ว่าพอเรามาดูสเปคว่าแล้วเราจะต้องซื้อเครื่องไหนกันล่ะก็อาจจะต้องปวดหัวมากขึ้นนะครับ2สเปคหลักๆของเขานะครับเริ่มต้นที่ M1 Max เนี่ย70,000 บาทเนอะ69,900 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดกระโดดไป M1 Ultra เนี่ยราคาโดดขึ้นไปเท่าตัวเลยอ่ะคือเริ่มต้นที่ 139,900นะครับ140,000โอ้โหทำไมมันถึงต่างกันเท่าตัวได้ในขณะที่ตัวเครื่องเหมือนกันนะครับต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าแม้ว่า Apple จะพยายาม present ว่า M1 Ultra เนี่ยมันคือ M1 Max 2 ตัวมาติดกันนะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาขายราคาแพงกว่ากันเท่าตัวได้นะครับผมคิดว่าราคาเริ่มต้นของ M1 Ultra สำหรับ Mac Studio เนี่ยแพงเกินไปนะครับโอเคถึงแม้ว่า storage ในรุ่นเริ่มต้นมันจะได้เยอะกว่า RAM ในรุ่นเริ่มต้นจะได้เยอะกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าราคาที่ต่างกันเท่าตัวเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับแม้กระทั่งเราเป็น Content Creator แม้กระทั่งเราเป็น Prosumer แล้วก็ตามนะครับผมคิดว่า M1 Max เนี่ยเพียงพอส่วนตัวผมนะเท่าที่ได้ทดลองใช้นะครับ M1 Max เนี่ยเพียงพอสำหรับงานของใครหลายคนอยู่แล้วแน่ๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลือก Mac Studio ที่เป็นชิป M1 Ultra เนี่ยผมคิดว่านี่น่าจะเป็น replacement ที่ดีสำหรับคนที่ใช้เครื่องระดับ Mac Pro มาก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่างานตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเครื่อง Mac ระดับราคา 3-4 แสนนะครับที่ Apple เนี่ยจะเปิดตัวตามมานะครับอีกต่อไป ดังนั้นใครที่ happy กับสเปคของ M1 Ultra ใน form factor นี้เนี่ยแล้วก็เป็นระดับ Professional ต้องการที่จะเอาไปทดแทน Mac Pro เครื่องเดิม สามารถซื้อได้เลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมแนะนำได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเนี้ยเหมาะกับเราแล้วแหละ แต่ว่าเราจะแบบเขย่งไปเอา M1 Ultra ไหมตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า M1 Max จริงๆเนี่ยแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยืนยันได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องโดดไปเอา Mac Studio ราคาเกือบ 200,000 ถ้าเกิดเรา config สเปคขึ้นไปแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครฟังมาดูทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าอันนี้เกินความจำเป็นของเราเกินไปหรือเปล่า ก็ ขอให้เชื่อตัวเองตามนั้นนะครับว่าถ้าเกิดเราฟังดูแล้วก็โหแต่ละอย่างที่เอามาโชว์วันนี้เนี่ยมันเกินความจำเป็นเกินการใช้งานปกติของเราทั่วไป ยังมีอีกหลายตัวเลือกนะครับที่ Apple เนี่ยนำเสนอให้กับเรานะครับมี iMac ที่เป็นชิป M1 ปกตินะครับมี MacBook Pro นะครับที่เราสามารถพกเครื่องเดียวเลยนะครับใช้งานได้ทุกที่ไม่ต้องมาทิ้งเครื่องหนึ่ง fix ไว้กับโต๊ะทำงานของเรานะครับดังนั้นตัวเลือกอื่นๆ ก็อาจจะเหมาะสมกับเรามากกว่า Mac Studio ถ้าเกิดเราดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อินขนาดนั้นครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ